เรื่องราวของนักศึกษารุ่นน้องที่ได้เห็นวิญญาณหญิงสาวที่มาปรากฏตัว และต้องการให้พวกเขานั้นช่วยเหลือ แต่สิ่งสำคัญคือพวกเขานั้นไม่รู้ว่าจะช่วยเหลือเธออย่างไร พวกเขาจึงต้องตามหาข้อมูลว่าใครกันแน่คือสาเหตุที่ทำให้เธอนั้นต้องตาย
จะรักใครฉันไม่รู้ฉันฝันถึงงานคู่ของเราให้ใครก็ไม่เอาขอเพียงแต่เธอเท่านั้นผมพายฉันที่จะเป็นเด็กดี
สวัสดีครับ มาอยู่กับช่องTheRaChannel อีกแล้วนะครับผม
Speaker, speaker.
วันนี้ผมจะมาทำการสปอยซีรีส์เรื่องคนเล่าผี Shock The Series ในตอนช่วยด้วย เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับคนที่ต้องการรับชมซีรีส์เรื่องนี้แบบเต็มๆ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ คนเล่าผี Shock The Series ในตอนช่วยด้วย เรื่องราวเปิดเรื่องมาที่นักศึกษาชายคนหนึ่งที่เขานั้นเป็นรุ่นพี่ เขามีชื่อว่าโอ๊ต ซึ่งโอ๊ตนั้นกำลังวากรุ่นน้องอยู่ ที่พวกเขานั้นหนีซ้อมเชียร์ พวกเขาจึงถูกโอ๊ตและแจงที่เป็นรุ่นพี่นั้น บังคับให้พวกเขานั้นทำผู้เชียร์ และก็ห้ามกลับบ้านจนกว่าจะทำเสร็จ หลังจากที่พวกรุ่นพี่ได้เดินออกไป พวกรุ่นน้องทั้ง4คนก็มานั่งนินทารุ่นพี่ ว่าเอาแต่สั่งแต่ไม่เคยมาช่วยเลย ขณะนั้นเอง เบสหนึ่งในสมาชิกในกลุ่มก็เลยออกไอเดียว่าไหนๆก็อยู่กันจนค่ำแล้ว เรามาเล่าเรื่องผีกันดีกว่า และต้อมก็เกิดไอเดีย เขาจึงเดินลุกออกจากที่นั่ง และไปหยิบกระดานไม้อะไรบางอย่างมา สิ่งที่เขานั้นหยิบมานั้น นั่นคือกระดานผีถ้วยแก้ว ต้อมได้บอกว่าเขาไปขโมยจากอีกคณะหนึ่งมา หลังจากนั้นทั้ง4คนก็เลยมาเล่นผีถ้วยแก้วกัน ขณะที่ก้องกำลังอัญเชิญดวงวิญญาณเข้ามาในแก้ว แต่ก็ยังไม่ทันพูดจบ จู่ๆแก้วมันก็เคลื่อน หลังจากนั้นเบสจึงถามไปว่าดวงวิญญาณในแก้วนี้ตายยังไง ซึ่งแก้วมันก็วิ่งไปตามตัวอักษรและได้คำว่าตกตึก ก้องจึงถามไปว่าและดวงวิญญาณนี้มีชื่อว่าอะไร ซึ่งแก้วมันก็ค่อยๆเลื่อนไป และได้ชื่อว่าเธอนั้นชื่อดาว ซึ่งเป็นดวงวิญญาณของรุ่นพี่ที่เสียชีวิตภายในมหาลัยแห่งนี้ ขณะนั้นเองสาวประเภท2คนเดียวในกลุ่มอย่างต้อม เธอก็รู้สึกกลัว เธอจึงบอกว่าเธอไม่ได้เป็นคนเลื่อนแก้วนะ และเธอก็ไม่เอาแล้วด้วย ต้อมจึงชักมือออกจากแก้ว ก่อนที่เขานั้นพยายามจะลุกหนี เขาก็เห็นดวงวิญญาณของดาวที่มาปรากฏตัวอยู่ข้างๆ แล้วก็มาจับแก้วแทนเขา ซึ่งต้อมนั้นก็ถึงกับตกใจเป็นอย่างมาก เขาถึงกับชักแล้วก็สลบไปเลย หลังจากนั้นแจงแล้วก็โอ๊ตก็เข้ามาเห็นพอดี และถามว่าทุกคนทำอะไรกัน ซึ่งพวกเขานั้นก็โกรธมากที่รุ่นน้องแอบมาเล่นผีถ้วยแก้วกันแบบนี้ หลังจากนั้นต้อมก็ฟื้นขึ้นมา และเขาก็จำอะไรไม่ได้เลยว่าเขานั้นสลบไปยังไง โอ๊ตและแจงจึงบอกให้ทุกคนนั้นขอขมาดวงวิญญาณ และห้ามเล่นผีถ้วยแก้วแบบนี้อีก ไม่งั้นเจอดีแน่ หลังจากนั้นเรื่องราวก็ตัดมาในวันต่อมา ซึ่งขณะที่ก้องนั้นเข้ามาสายที่สุด เขาก็เห็นว่าโอ๊ตมาเรียนในห้องนี้ด้วย เพราะว่าโอ๊ตนั้นต้องมาเรียนแก้ในวิชาเดียวกันกับรุ่นน้อง ขณะที่ก้องกำลังคุยกับเพื่อนๆอยู่ อาจารย์เก่งที่เป็นอาจารย์ประจำวิชานี้ก็ได้เดินเข้ามาพอดี ซึ่งเหมือนว่าอาจารย์เก่งนั้นจะไม่ชอบโอ๊ต เพราะว่าพออาจารย์เดินเข้ามาถึง อาจารย์ก็บอกว่ารุ่นน้องนั้นขยันดีแต่มีรุ่นพี่บางคนที่เรียนซ้ำกี่ปีแล้วก็ยังไม่ยอมจบสักทีซึ่งอาจารย์นั้นสอนเกี่ยวกับกฎหมายแล้วก็ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องว่าการฆ่าคนตายโดยเจตนาจะต้องมีโทษถึงประหารหรือติดคุกตลอดชีวิตหรือโทษไม่ต่ำกว่า 20 ปีซึ่งขณะที่อาจารย์เก่งกำลังสอนอยู่ก้องนั้นก็รู้สึกแปลกๆเขาเหมือนไม่สนใจในสิ่งที่อาจารย์เก่งพูดเพราะว่าตอนนี้ก้องเขาได้เห็นดวงวิญญาณของดาวมาปรากฏตัวให้เขาได้เห็นอยู่ตลอดและขณะนั้นเองวิญญาณของดาวก็มานั่งอยู่ตรงโต๊ะข้างๆของก้องซึ่งก็ทำให้ก้องนั้นตกใจเป็นอย่างมากจนส่งเสียงร้องออกมาซึ่งทุกคนนั้นก็มาถามกับก้องหลังจากที่เลิกเรียนว่าก้องนั้นเป็นอะไรก้องจึงเล่าให้ฟังว่าเขาเห็นวิญญาณของดาวซึ่งเหมือนว่าดาวนั้นต้องการความช่วยเหลือแต่ก้องนั้นก็รู้สึกว่าเพื่อนๆทุกคนในกลุ่มกลับเงียบไปแล้วก็ไม่ได้ตอบอะไรเข้ามาเขาจึงหันหลังมาดูจึงพบว่าทุกคนนั้นกลับสตันไปเหมือนถูกจี้จุดจนยืนแข็งทื่อกันไปหมดก้องจึงพยายามปลุกเพื่อนของเขาแต่ก็ไม่มีใครได้สติเลยและก้องก็สังเกตว่าขนาดแมลงวันที่มันบินมามันยังคงลอยค้างอยู่บนอากาศซึ่งขณะนั้นเองทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มืดไปหมดและวิญญาณของดาวก็มาปรากฏขึ้นแล้วก็บอกก้องว่าให้ช่วยเหลือเธอด้วยซึ่งขณะนั้นก้องก็ถูกปลุกขึ้นเพราะว่าเขานั้นหมดสติไปเพื่อนๆของก้องจึงบอกไปว่าก้องนั้นจู่ๆก็ฟุบล้มลงไปเลยไม่รู้ว่าเป็นอะไรก้องจึงขอความช่วยเหลือจากเพื่อนๆอย่างหนึ่งหลังจากนั้นทุกคนก็มานั่งอยู่ตรงโต๊ะหินอ่อนแล้วก็ให้ต้อมนั้นพยายามหาข้อมูลของดาวว่าสาเหตุการตายของดาวนั่นคืออะไรกันแน่ซึ่งเมื่อต้อมนั้นพยายามหาข้อมูลของดาวก็พบว่ามันเหมือนกับตอนเล่นผีถ้วยแก้วเลยก็คือดาวนั้นตกตึกและสถานที่ก็คือมหาลัยแห่งนี้ด้วยแต่ทุกคนนั้นก็รู้ข้อมูลเพียงแค่นี้เพราะว่าข่าวมันไม่ได้บอกอะไรมากมายแต่ในข่าวนั้นก็เห็นว่ามีรูปของแจงอยู่ด้วยซึ่งแจงนั้นก็เป็นเพื่อนของดาวทุกคนจึงมาหาแจงแจงจะบอกไปว่าเธอก็ไม่ได้ค่อยสนิทอะไรกับดาวมากมายแต่เธอนั้นเคยเป็นรูเมทกับดาวและดาวนั้นเป็นลูกสาวของอาจารย์เก่งทุกคนจึงถามไปว่าทำไมดาวถึงคิดสั้นแบบนั้นแจงจึงบอกไปว่าเธอก็ไม่รู้เหมือนกันซึ่งต้อมก็เดาว่าหรือว่าจะเป็นเรื่องของความรักดาวมีแฟนหรือเปล่าซึ่งแจงก็บอกว่าถ้าเป็นเรื่องความรักนะคงไม่ใช่หรอกเพราะว่าแฟนของดาวนะดูแลดาวดีจะตายมดไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมซึ่งแฟนของดาวนั่นคือโอ๊ตนั่นเองหลังจากนั้นทุกคนที่เดินแยกออกมาก็เลยมาตั้งข้อสันนิษฐานว่าสาเหตุที่ดาวนั้นตายเป็นเพราะอะไรต้อมเขาจึงคิดว่าหรือจะเป็นเพราะว่าโอ๊ตแอบไปมีผู้หญิงคนใหม่และเมื่อดาวรู้เธอจึงคิดสั้นแต่เบสก็บอกไปว่าต้อมนั้นดูละครมากเกินไปแล้วหรืออ่านกระทู้พันทิปมากเกินไปมันคงไม่ใช่แบบนั้นหรอกโมหญิงสาวคนเดียวในกลุ่มจึงเล่าให้ฟังว่าแต่ว่าพี่โอ๊ตน่ะหลังจากที่พี่ดาวนั้นเสียไปเขาก็เสียใจมากเลยมีคนเล่ากันว่าพี่โอ๊ตเดินไปให้รถชนด้วยนะแต่ก็โชคดีที่ว่ารถคันนั้นเป็นรถของอาจารย์เก่งจึงทำให้พี่โอ๊ตนั้นไม่เป็นอะไร หลังจากนั้นเรื่องราวก็ตัดมาที่อาจารย์เก่งเขาได้มานั่งอยู่ตรงโต๊ะทำงานของเขาแล้วก็หยิบกรอบรูปที่อาจารย์เก่งนั้นถ่ายคู่กับดาวซึ่งเป็นรูปที่ดาวนั้นเคยให้อาจารย์เก่งไว้เพื่อดูต่างหน้าอาจารย์เก่งจึงเข้าโทรศัพท์ของตัวเองแล้วไปเปิด Facebook ของดาวจนได้พบกับรูปที่ดาวนั้นถ่ายคู่กับโอ๊ตหลังจากนั้นอาจารย์เก่งก็เดินออกไปจากโต๊ะทำงานและก้องก็แอบเข้ามาในห้องของอาจารย์เก่งแล้วก็มาหยิบกรอบรูปนั้นดูซึ่งอาจารย์เก่งก็เดินย้อนกลับมาพอดีแล้วก็ถามว่าก้องนั้นจะทำอะไรแต่ก้องยังไม่ทันได้ตอบอะไรเลยอาจารย์เก่งจึงไล่ให้ก้องนั้นออกจากห้องนี้ไปและอย่ามายุ่งกับเรื่องนี้เป็นเด็ดขาดอาจารย์เก่งเขาได้หยิบกรอบรูปวางไว้ที่เดิมและเขาก็หยิบปืนออกมาแล้ววางไว้บนโต๊ะเหมือนกันเหมือนเขาต้องการจะเอาปืนนี่ไปจัดการกับใครสักคนและเรื่องราวก็ตัดมาที่กลุ่มของก้องซึ่งทั้ง4คนนั้นก็มานั่งคุยกันว่าวิญญาณของดาวนั้นต้องการให้ช่วยเหลืออะไรซึ่งก้องนั้นไม่รู้ว่าจะช่วยยังไงแล้วเพราะว่าอาจารย์เก่งก็สั่งไม่ให้ยุ่งเรื่องนี้ต้อมจึงบอกไปว่าถ้าอาจารย์เขาไม่ให้ยุ่งก็ไม่ต้องยุ่งหรอกแต่จู่ๆตัวของก้องนั้นเขาคิดออกอะไรบางอย่างเขาบอกว่าเขาได้คิดออกแล้วและกำลังจะลุกเดินออกไปโมเขาจึงดึงแขนของก้องเอาไว้แล้วก็ถามว่าก้องนั้นเป็นอะไรก้องจึงบอกว่าในตอนที่โมนั้นเล่าว่าพี่โอ๊ตเดินไปให้รถชนและรถคันนั้นเป็นรถของอาจารย์เก่งพอดีมันคงไม่ใช่แบบนั้นหรอกและเรื่องราวก็ย้อนไปในวันที่โอ๊ตนั้นเขาเดินเหม่อลอยอยู่ตรงถนนแล้วก็เดินออกไปไม่ทันได้ดูรถซึ่งรถอาจารย์เก่งก็ขับมาพอดีแต่เขานั้นก็หักหลบทันซึ่งอาจารย์เก่งนั้นก็เดินลงมาแล้วก็ไม่ได้ไปช่วยโอ๊ตแล้วก็ด่าว่าโอ๊ตว่าโอ๊ตนั้นเดินยังไงไม่ดูรถซึ่งขณะที่มีคนตะโกนว่ามีอะไรกันหรือเปล่าอาจารย์เก่งจึงรีบเข้าไปดูโอ๊ตเหมือนว่าเป็นการแสดงว่าเขานั้นไม่ได้ตั้งใจแล้วก็ถามโอ๊ตว่าโอ๊ตนั้นเป็นอะไรหรือเปล่าเดินระวังระวังนะแล้วเรื่องราวก็ตัดมาณปัจจุบันทุกคนจึงรีบวิ่งไปหาโอ๊ตและเห็นว่าโอ๊ตนั้นยืนอยู่ตรงบันไดเมื่อพวกเขานั้นเดินขึ้นไปก็พบว่าอาจารย์เก่งนั้นเอาปืนจ่อมาที่โอ๊ตก้องจึงรีบวิ่งขึ้นไปและบอกให้อาจารย์เก่งนั้นใจเย็นๆอาจารย์เก่งจึงบอกกับก้องไปว่าบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่ามายุ่งกับเรื่องนี้อาจารย์เก่งนั้นโทษว่าที่ลูกสาวของแกต้องตายเป็นเพราะว่าโอ๊ตถ้าดาวไม่มาคบกับโอ๊ตดาวคงไม่ต้องเสียชีวิตไปแบบนี้ซึ่งโอ๊ตนั้นก็ไม่ได้พูดแก้ตัวอะไรสักคำเดียวขณะนั้นเองจู่ๆก็มีเสียงดาวนั้นเรียกพ่อแต่เสียงนั่นมันออกมาจากปากของก้องเหมือนว่าตอนนี้ก้องจะถูกดาวนั้นสิงอยู่ในตัวซึ่งตัวของโอ๊ตเขาก็จำเสียงของดาวได้เช่นเดียวกันซึ่งอาจารย์เก่งนั้นก็มองไปที่ก้องแล้วก็บอกกับดวงวิญญาณของดาวที่อยู่ในร่างของก้องว่าเขาจะจัดการกับคนที่ทำให้ดาวนั้นต้องตายดาวจึงบอกกับอาจารย์เก่งไปว่าคนที่ทำให้เธอนั้นต้องตายไม่ใช่โอ๊ตแต่เป็นพ่อต่างหากและเรื่องราวก็ย้อนไปในอดีตซึ่งอาจารย์เก่งนั้นเขากดดันลูกสาวของตัวเองมากๆแม้ว่าดาวเธอจะเรียนเก่งแค่ไหนแต่เมื่อเกรดบางวิชามันไม่ได้เต็มอาจารย์เก่งก็ต่อว่าดาวด้วยคำที่รุนแรงว่าดาวนั้นไม่ตั้งใจบ้างดาวนั้นติดผู้ชายบ้าง ดาวต้องตั้งใจมากกว่านี้ต้องทำให้ได้คะแนนเต็มๆซึ่งดาวเธอก็บอกว่าเธอพยายามแล้วหลังจากนั้นเรื่องราวก็ตัดมาณปัจจุบันเมื่ออาจารย์เก่งได้ยินคำพูดของดาวที่พูดว่าสาเหตุทั้งหมดเป็นเพราะอาจารย์เก่งเขาถึงกับล้มลงและเสียใจร้องไห้ว่าตนนั้นเป็นสาเหตุและเรื่องราวก็ย้อนไปในตอนที่ดาวกับโอ๊ตนั้นกำลังคุยกันซึ่งโอ๊ตนั้นก็มาให้กำลังใจดาวที่กำลังเครียดเรื่องเรียนที่พ่อนั้นกดดันมาดาวจะบอกว่าไม่ว่าเธอจะพยายามแค่ไหนเธอก็ไม่เคยทำให้พ่อนั้นถูกใจเลยเธอไม่เคยจะเก่งเท่าพี่สาวของเธอได้พี่สาวของเธอนั้นต้องมาเสียชีวิตไป แล้วก็สร้างมาตรฐานไว้ดีมากๆเลยซึ่งตัวของเธอนั้นไม่สามารถเทียบได้ความหวังทั้งหมดกลับกลายมาตกที่ตัวของเธอซึ่งไม่ได้เก่งเท่าพี่สาวโอ๊ตจึงบอกไปว่าไม่เป็นอะไรหรอกอย่างน้อยก็ยังมีโอ๊ตอยู่ข้างๆถ้าดาวนั้นเครียดเรื่องอะไรก็ให้ปรึกษาโอ๊ตได้ยังไงเราก็เป็นแฟนกันนะซึ่งดาวนั้นเธอก็พูดทำนองว่าเธอก็ไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้แล้วแต่ก็มีโอ๊ตนี่แหละที่มาเตือนสติดาวและคอยอยู่เคียงข้างดาวอยู่ตลอดเวลาและทำให้ดาวนั้นยิ้มได้แต่แล้วตัวของดาวเธอก็ถูกพ่อนั้นต่อว่าหลังจากวันที่เธอเอาใบเกรดเฉลี่ยมาให้พ่อดูซึ่งคะแนนมันก็ไม่ได้แย่อย่างที่คิดแต่ด้วยความที่อาจารย์เก่งต้องการให้ลูกสาวนั้นได้คะแนนเต็มเขาถึงกับปาใบเกรดนี่ใส่ดาวแล้วบอกว่าถ้าทำได้แค่นี้อย่าคิดจะไปต่อมหาลัยดังๆได้เลยและอาจารย์เก่งก็เปิดโทรศัพท์ Facebook ของดาวขึ้นมาและเปิดรูปถ่ายที่ดาวนั้นถ่ายคู่กับโอ๊ตและหาว่าที่ดาวนั้นเกรดเฉลี่ยไม่ดีเป็นเพราะว่าดาวนั้นมีแฟนอาจารย์เก่งจึงบังคับดาวให้ไปเลิกกับโอ๊ตแต่ดาวนั้นก็ไม่เลิกแล้วก็บอกว่ามันไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้อาจารย์เก่งจึงบอกว่านี่อยากจะเรียนหรืออยากจะหาผัวกันแน่เป็นเพราะว่าติดผู้ชายแบบนี้แหละจึงทำให้เกรดเฉลี่ยมันไม่ดีซึ่งดาวเธอก็พยายามยืนยันว่าเธอพยายามที่สุดแล้วอาจารย์เก่งที่เห็นว่าลูกสาวนั้นดื้อรั้นแบบนี้จึงคิดว่าลูกสาวนั้นเห็นผู้ชายดีกว่าตนเขาจึงพูดออกมาว่าทำไมคนที่จากไปต้องเป็นพี่สาวของเธอด้วยทำไมเธอไม่ตายตายไปให้รู้แล้วรู้รอดเลยจะเป็นคนที่อยู่ทำไมซึ่งอาจารย์เก่งนั้นก็ถึงกับลงไม้ลงมือกับลูกสาวของตัวเองด้วยหลังจากวันนั้นดาวเธอก็ทำตามคำพูดที่พ่อนั้นบอกว่าน่าจะตายตายไปซะซึ่งนั่นก็เป็นวันสุดท้ายที่พ่อนั้นได้เจอกับดาวเรื่องราวตัดกลับมาณปัจจุบันอาจารย์เก่งนั้นขอโทษดาวแล้วก็บอกไปว่าชาติหน้าขอให้พ่อนั้นได้แก้ตัวกับดาวอีกครั้งขอให้ดาวนั้นเกิดมาเป็นลูกพ่ออีกครั้งหนึ่งหลังจากวันนั้นอาจารย์เก่งก็ลาออกจากมหาวิทยาลัยและก้องก็ไม่ได้พบวิญญาณของดาวอีกเลยและเรื่องราวคนเล่าผี Shock The Series ในตอนช่วยด้วยก็ได้จบลงซึ่งเรื่องนี้ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับผมเป็นเพียงแค่ว่านักศึกษากลุ่มนี้เนี่ยเขามาสืบว่าวิญญาณของดาวเนี่ยมาขอความช่วยเหลือเรื่องอะไรที่แท้เป็นเพราะว่าพ่อของเธอนะครับเข้าใจผิดและกำลังจะไปทำร้ายคนรักของเธอคิดว่าโอ๊ตนั้นเป็นต้นเหตุในการที่ทำให้เธอนั้นต้องตายแต่ที่จริงแล้วไม่ใช่เลยความกดดันของคนเป็นพ่อนั่นแหละที่ทำให้ลูกสาวถึงขั้นต้องคิดสั้นแบบนี้ สุดท้ายแล้วเมื่อเขาได้รู้ความจริง เขาก็ต้องยอมรับกับมันให้ได้นะครับผม ซึ่งผมต้องบอกว่าในตอนนี้นะครับเป็นข้อคิดให้กับพ่อและแม่ในยุคปัจจุบันได้เลยนะครับ ว่าเราเนี่ยไม่ควรไปตั้งความหวังกับลูกมากจนเกินไป ควรให้อิสระกับเขาบ้าง บางครั้งนะครับผม การที่เรารักเขามากจนเกินไป รักเกินรักมักจะไปทำลายเขามากกว่านะครับเนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับผม ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
เธอรักใครฉันไม่รู้ฉันฝันถึงงานคู่ของเราให้ใครก็ไม่เอาขอเพียงแต่เธอเท่านั้นผมพายฉันที่จะ